ด้านหลัง ดูสิครับ
คุณสุชิน
ทุลักทุเลกันสุดๆนะครับ
คณะรถเข็น
แต่ก็
หลวงพ่อขอปรึกษาหน่อย
สนุก สนุกกันกับอิ่มบุญเนาะ นะครับ ดูสิครับฝนตกเมื่อวานนี้เละกันเป็นโคลนเลยครับ มันจะพาไปทางไหนอะ จะพาไปทางไหนโอ้ ตาลายตาลาย นะครับโอ้จะถือกล้องอะไรคักแท้วะติ พามาดู งาน ว่าเหลือเยอะไหม โอ้ เหลือเยอะอยู่นะเนี่ย นี่นะครับจากนู่นมายังไม่เต็มจากนี่ไปนู่นยังไม่เต็มนะครับแล้วก็ยาวนู่นไปถึงด้านหน้า ตรงนี้ก็ เต็มมาถึงตรงนี้แล้ว เต็มมาถึงตรงนี้ฝั่งนี้เสร็จหมดแล้วครับเนี่ย ด้านหลังนี่เสร็จหมดแล้ว เหลือด้านข้างด้านหน้านะครับด้านหน้าองค์พระเนาะ นะครับด้านหน้าด้านข้างฝั่งซ้ายแล้วก็นี่ครับ นู่นนะครับยาวไปนู่นคานแรกนั้นเต็มแล้วครับเหลือคานที่สอง คานที่สองกับคานที่สามนะครับแล้วก็คานด้านข้าง ในข้างนี้ยังไม่มีนะครับ เนี่ยครับ ทีแรกว่าจะทำแบบไม่ใช่โบสถ์เนาะนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยจริงๆครับ นะครับ มาที่นี่หลายๆคนนะครับผมจะมีความรู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้มาเมืองลับแล นะครับ มีเรื่องเล่าเยอะนะครับ ที่วัดนี้จะไม่มี นะครับไม่มีเมรุเผาศพนะครับไม่มีนะฮะไม่มีเลย แต่ว่ามีเรื่องเล่าอะไรที่ ชวนให้ นะครับขนลุกเยอะนะครับ ก็คือคนที่เขาไม่ได้อยู่แล้วเนาะนะครับคนที่เคยค้ำวัดเคยมากวาดมาถูเคยมาทำความสะอาดเคยมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วที่นี้เขาไม่ได้อยู่จากโลกนี้แล้วเขาก็นะครับเหมือนวนเวียนมาเฝ้ามาดูนะครับมาทำความสะอาดห้องน้ำมาโรงครัวอะไรเนี่ยนะครับก็มีคน เห็นอยู่บ่อยๆนะครับ นะครับบางทีก็เห็นมาขัดห้องน้ำอย่างเงี้ยนะครับ มันเหมือนเป็นป่าเหมือนเมืองลับแลนะครับผมหลายๆคนเข้ามาก็บอกว่าโอ้เหมือนเมืองลับแลจัง นะครับ ก็แล้วแต่ความคิดนะครับแต่ละบุคคลก็ว่ากันไป นะ ขอบคุณนะครับนะครับผม พี่อ้อยส่งสติกเกอร์รัวๆมานะครับผม นะครับเมื่อกี้นี่ผมก็ไม่ได้อ่านสักทีเนาะนะครับขับรถอยู่นะครับตาลายนะครับ คุณภูชิตวานกระดิ่งดำแล้วครับจากไอแตงครับนะครับผม เจ๊ตุ๊กตาก็เดี๋ยวจะไปหานะครับผมเก็บย้อนหลังให้ทุกท่านนะครับผม พอดีเจ๊ตุ๊กยุ่งๆช่วงนี้อาจจะ ไม่ได้ตรงเวลานะคะนะครับผม ก็ไปเยี่ยมทุกท่าน ขอบคุณมากๆนะครับนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันโอ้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  ขาตั้งกล้องเกาะกับขากางเกง นะครับแบบ นะครับ แบบเก็บกันโลมกัน
ไปฟังมา
แล้วก็เตรียมก่อแบบ
เอาทุกคนมาเยอะอ้วนมา
เตรียมจะก่อแบบกัน
เชิญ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 
นะครับมีหินทรายเตรียมไว้
วัดจะไม่มีเอาวัดลง
หินทรายเตรียมไว้นะครับ
นี่ก็เป็นวัดหนึ่งเดี๋ยวก็ไปตรงนู้นก็อีกวัดหนึ่งโอ๊ยไม่มีสุข
นะครับ กำลังลงนั่งร้านเตรียมนะครับ ตอนนี้ตอนบ่ายนี้นะครับ ก็เตรียมจะก่อแบบเทเสากัน นะครับเนี่ยครับ ก็มีญาติโยมที่หลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆครับ สลับกันมาเรื่อยๆครับ นะครับ ก็คนหนึ่งไปคนหนึ่งออก คนหนึ่งไปคนหนึ่งออกสลับกันนะครับ ทั้งวัน นะครับ คนที่มีจิตใจนะครับ ผมศรัทธาเนาะนะครับ ร่วมอยากจะสร้างโบสถ์สร้าง วัดด้วยกันนะครับ ผมวัดนี้เป็นวัดเก่าครับ ก็อยู่หลายปีแล้วนะครับ วัดเนี้ยหลายปีแล้ว แต่ว่าไม่มีโบสถ์นะครับ ขอไปกับหลวงปู่หลวงปู่ท่านก็เลยได้นะครับ ผมอนุเคราะห์มาช่วยสร้างให้ก็มี นายช่างวิศวะอยู่ในโคราชนะครับ ท่านก็ นะครับ ผมเป็นประธานใหญ่ให้นะครับ ในการออกแบบแล้วก็สร้าง นะครับ หลวงปู่ท่านก็ นะครับ มี ลูกหลานญาติธรรมของท่านนะครับ ของหลวงปู่ท่านก็มาช่วยสนับสนุนกันหินบ้างทรายบ้าง อันนี้แบบนะครับเนี่ย ดูแบบเสานะครับคิดดูน้ำหนักจะขนาดไหนนะครับ เพราะผมก็ต้องยกตั้งเสากันอีกนะครับ ประกอบแบบกันนะครับ นี่ครับ งานตอนบ่ายนะครับ นี่คืองานตอนบ่ายประกอบแบบทาน้ำมันนะฮะทาน้ำมันประกอบแบบกัน นี่แหละครับ คืองานหินอีกนะครับผม ยายชม สวัสดีครับนะครับ ผมยายชมก็สวัสดีครับตุ้ยตุ้ยตุ้ย